สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะฮะ
แนวนั้นน่ะ คุณก็ไวๆนี้แล้ว
พบกับผม มิสเตอร์
ฉันเพิ่งอายุ36เองนะ
ไฟกี้นะฮะ
36 แล้วเหรอ โอ้แม่เจ้าว่าไปแล้วผมนึกว่าคุณอย่างมากสุด 31แล้วจะจ้างคนอายุ 36 มาทำไมต้องนั่งรถเข็นเลยมะฮะ
หมดเซิร์ฟผมเองนะฮะ ครับไทยแลนด์นะ ถ้าเป็นเสร็จครับผมก็ให้ทุกคนนะ
จะจ้างมาทำไมตอนนี้เธอไม่อยากคุยด้วยหรอกนายไม่รู้ว่าตัวเองพูดอะไรนะเคโต้
เข้ามาช่วยผมสร้างนะฮะ
ไม่คุณเคโต้พูดถูก
เงียบไปเลย
ให้ OP ทุกคน
ฉันรู้สึกอึดอัดที่จะมาคุยเรื่องนี้และถ้ามันจะทำให้ฉันไม่ได้งานเลขาชั่วคราวฉันก็เสียใจด้วย
OP แถวกันได้เลยครับ นะฮะ
ก็คงต้องแบบนั้น
ช่วยให้ OP ทุกคนครับคนที่เข้ามา
โอเคขอบคุณค่ะ
10คนแรก
เพราะตอนนี้คุณคือเลขาถาวรของผมแล้ว
นะ
นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นเลนอร์ผมมีของดีอยู่สองอย่าง
IP ก็ทิ้งไว้ให้ใต้ลิงก์นะ
มีกึ๋น และผมอยากให้ผู้หญิงข้างตัวผมมีกึ๋น
ตอนนี้ก็ยังไม่ได้เปิด plugin อะไรนะ
เด้งดึง มาเป็นเลขาถาวรให้ผม
plugin ยศ
คุณพูดเล่นใช่ไหม
อย่างเดียวครับ
ไม่ได้พูดเล่นนี่คือเรื่องปกติธรรมดาทุกวันและทั้งคืน
ตอนนี้ก็ไม่มีตังค์ เปิด plugin ยศอยู่นะฮะ
สร้างงานสร้างเงินโอเคผมอยากให้คุณมาทำงานกับผมตอบตกลงนะตอบตกลง
ก็ขอฝาก
จริงเหรอคะ
สิอย่าคิดมากตอบมา
โอเคฉันจะฟัง
เซิร์ฟผมด้วยนะฮะถ้าใครอยาก
ขอบคุณเยี่ยม
ฉัน
มาเล่นก็
มาก
ตื่นเต้นมากๆเลยอะ
มาเล่นเลยนะ
มันไม่น่าตื่นเต้นหรอก
ถ้าใครอยากมา
เคโต้ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณทำไมแล้ว
เป็น OP
ขอบคุณค่ะฉันสัญญาว่าคุณ
เขาไม่ได้ทำอะไรเลยนี่
10 คนแรกก็มาเลยนะครับ
จะไม่ผิดหวังเลยค่ะ ฉันจะเจาะลึกแล้วก็เช็คข้อมูลให้ทวนหาคำผิดทำทุกอย่างที่คุณต้องการ
ผมก็คิดว่าอย่างนั้นนะ ดี ดี
ก็ยังสร้างไม่สวยเท่าไหร่
เลยค่ะ
แล้วทำไมไม่เริ่มหาข้อมูลกรีนฮอร์เน็ตเลยล่ะ
โอเคค่ะ
เซตสปาว
สุดยอดเจ๋งเซ็กซี่สุดๆเห็นไหมเธอเซ็กซี่แค่ไหนจดสิ่งที่เธอพูดไหมไม่ได้จดไหนดูสิ
แบบครับ
ไอ้โรคจิต ไปทำงานไปเคโต้
สปาวอ้าว
ลมหนาวมาแล้ว
เฮส
ไปดูคอนเสิร์ตคืนล้านที่เชียงคานเราไปคอนเสิร์ตซิลเวอร์เลคที่พัทยา
ปาว เซตแล้วสปาว เซต GR ปึ๊บ ก็ M P
ซื้อบัตรตั๋วที่ All Ticket ใน
R owner
7-Eleven และร้านค้าที่มีจำหน่ายเคาน์เตอร์เซอร์วิส
ตอนนี้ผมก็ได้เป็น owner แล้ว โอ้ย R
เตรียมพบกับเกิร์ลกรุ๊ปอันดับหนึ่งมกราคมนี้ที่
นะ โอ้ย owner แล้ว
ด้วย Natural Triple Omega ช่วยให้ผิวสุขภาพดี
นะ ก็เปิด plugin เดียวนะ
พร้อมตั้งแต่ก้าวแรกก่อนออกจากบ้าน
นี่ก็ขอลาไปเพียงเท่า
กับ Baby My Healthy Plus Baby Lotion
นี้นะคะ สวัสดีครับ
ร้านนี้มัดใจลูกค้าได้ เริ่มจากคาร์เนชั่นข้นหวานที่เลือกใช้จากนิวซีแลนด์
โอ้ย โอ้ผิด
ยิ่งใช้คู่กับคาร์เนชั่นเอ็กซ์ตร้า
โอเค
อร่อย มัน
โทษทีครับ
สังเกตความอร่อย สังเกตคาร์เนชั่น
บ๊ายบาย